สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งก็สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีนะครับ ตอนนี้ได้ประกาศแยกทางกับโค้ชเซซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นายกสมาคมของเขาเนี่ยออกมาขอโทษแฟนๆเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงเราจะมาวิเคราะห์อนาคตของทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยครับว่าในอนาคตพวกเขาเนี่ยจะสามารถ comeback กลับมาอยู่ในจุดที่พวกเขาเคยทำได้หรือไม่อีกทั้งนะครับสื่อเกาหลีใต้นะครับพวกเขายังวิเคราะห์ทีมชาติไทยด้วยครับว่าทำไมผลงานของพวกเราถึงได้ดีขนาดนี้การเชื่อมรอยต่อเนี่ยมันถึงได้เนียนขนาดนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาวิเคราะห์กันมาอย่างหนักเลยนะและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้อกจัดให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับนั่นก็คือสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับได้ประกาศแยกทางกับโค้ชเซซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทางนายกสมาคมของเขานะครับก็ออกมาขอโทษแฟนๆเกาหลีใต้ด้วยนะที่ผลงานของวอลเลย์บอลของพวกเขาเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับและโค้ชเซซ่าครับเขาได้ออกมากล่าวอำลานะครับเขาบอกว่าขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ทั้งหมดเลยขอบคุณสมาคมวอลเลย์บอลขอบคุณทีมงานขอบคุณโคโวขอบคุณผู้เล่นและแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนเขามาตลอดนะครับและเขาก็ขอขอบคุณมากๆที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำงานหนักในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับและต่อจากนี้นะครับเขาก็จะขอเป็นผู้สนับสนุนที่ดีในฐานะจะเป็นคนเชียร์เกาหลีใต้ให้กลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นโค้ชเซซ่านะครับก็ได้กล่าวอำลานะครับซึ่งก็ถามว่าผลงานก็ชัดเจนเพื่อนๆเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่ว่าจะโทษโค้ชเซซ่าอย่างเดียวถามว่าได้ไหมก็ได้ประมาณนึงรับผิดชอบอยู่แล้วในฐานะสตาฟโค้ชนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันว่ามันก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันพอสมควรกับชุดที่เกาหลีใต้เคยรุ่งเรืองแล้วก็กลับมาชุดนี้เนาะซึ่งก็มีคุณภาพในเรื่องของตัวผู้เล่นที่อาจจะยังไม่ทัดเทียมกันสักเท่าไหร่อันนี้ก็เข้าใจในทุกๆฝ่ายนะครับโดยโค้ชซีซ่าครับเขาเข้ามาเป็นผู้ช่วยลาวาเลนี่นะครับในโอลิมปิกที่โตเกียว 2021 นะครับแล้วเขาก็ทำทีมเนี่ยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เลยนะในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชนะครับและเขาก็ได้รับแต่งตั้งนะครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชเนี่ยหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เข้ารอบรองโอลิมปิกนะครับโดยตอนนี้ครับอนาคตของโค้ชซีซ่านะครับเขาก็จะกลับไปรับงานในทีมเนปจูนเดนน้องในลีกฝรั่งเศสนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้โค้ชเซซ่านะครับกลับมาทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ด้วยครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะถึงจุดที่ต่ำที่สุดแล้วต่อไปมันก็อาจจะมีจุดที่พีคขึ้นมาก็ได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับก็มาสรุปผลงานกันสักนิดนึงครับโค้ชเซซ่าก็ต้องบอกแบบนี้โดยรวมเพื่อนๆเกมในระดับนานาชาติในระดับโลกนะครับทีมเกาหลีใต้เนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีเลยเพื่อนๆชนะน้อยมากส่วนใหญ่จะหนักไปทางแพ้นะครับซึ่งตรงนี้โอก็มองว่าเป็นปัจจัยหลักเลยแหละครับที่ทำให้โค้ชเซซ่านะครับไม่ได้ไปต่อเนาะแต่ที่สำคัญครับบอกว่าในรายการชิงแชมป์โลกหรือในรายการ VNL เนี่ยบอกว่าทุกประเทศสมาคมเนี่ยเขาก็เข้าใจได้นะเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆแต่ว่าในรายการชิงแชมป์เอเชียครับโอ๊คมองว่าถ้าเขาจบที่ 4 ก็น่าจะพอโตไปได้นะครับแต่กลายเป็นว่าพวกเขาจบถึงที่ 6 เลยครับ การแพ้เวียดนาม 3-2 ในเกมชิงแชมป์เอเชียเนี่ยโอ๊คมองว่าโอเคแหละมองเป็นอุบัติเหตุก็น่าจะมองได้แต่อีกเกมหนึ่งที่มันซ้ำรอยลงไปนั่นก็คือพวกเขาพ่ายแพ้กับคาซัคสถาน 3-0 ด้วยครับมันเลยทำให้ตอนนี้มาตรฐานของเกาหลีเนี่ยมันดูตกต่ำลงไปมากๆเลยนะครับรวมถึงในรายการเอเชียนเกมถึงแม้ว่าจะพอกู้หน้าจบอันดับที่ 5 ได้บ้างแต่ถ้าไม่ติด1ใน 4โอ๊คก็มองว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นโอ๊คว่าตรงนี้มันจึงทำให้สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับตัดสินใจแยกทางกับโค้ชเซซ่านะครับและถ้าเจาะลึกในรายละเอียดจริงๆเนี่ยโอ๊คมองว่าวิธีการเล่นของเกาหลีเนี่ยคือดูไม่ค่อยมีกลิ่นอายของทีมเอเชียสักเท่าไหร่คือกลิ่นอายของทีมเอเชียให้เรานึกทีมชาติไทยเล่นญี่ปุ่นเล่นหรือแม้กระทั่งเวียดนามที่พยายามจะเล่นบอลสูตรเข้ามาจีนก็ยังพอมีบ้างถึงแม้ว่าอาจจะมีผสมผสานความเป็นยุโรปเข้าไปบ้างเพราะจีนเขาตัวสูงอะเนาะแต่ว่าความเป็นสไตล์เอเชียก็ยังมีอยู่ก็ยังชัดเจนอยู่ในทีมที่โอ๊คกล่าวขึ้นมานะครับแต่ว่าทีมเกาหลีใต้ทีมนี้ ไม่ค่อยมีบอลสูตรสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เล่นบอลโครงสร้างคล้ายๆสไตล์ยุโรปมากกว่าซึ่งถ้ามองกันจริงๆแล้วเนี่ยทีมเอเชียเราเสียเปรียบในเรื่องรูปร่างอยู่แล้วเพื่อนๆถ้าเล่นบอลโครงสร้างอย่างเดียวเอาไม่อยู่ถามว่าได้ไหมก็ได้ในระดับหนึ่งแหละเพื่อนแต่มันเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าเกาหลีใต้เนี่ย ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่กับระบบของเซซ่านะพูดกันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนวิเคราะห์อนาคตเกาหลีใต้นะโอ๊คมองว่าในอนาคตเขาน่าจะกลับมาใช้โค้ชเกาหลีก่อนในตรงนี้โอ๊คเชื่อว่าโค้ชเกาหลีเนี่ยน่าจะมีความคุ้นชินน่าจะมีความรู้มือกันอยู่ว่านักกีฬาเกาหลีคนไหนดีเราควรเล่นระบบไหนอะไรประมาณนี้โอ๊คมีความคิดว่าน่าจะเป็นไปได้อย่างมากโอ๊คว่าไม่น่าจะดึงโค้ชเอเชียคนอื่นเข้ามาไม่น่าจะดึงโค้ชเอเชียจากญี่ปุ่นจากจีนหรือแม้กระทั่งจากไทยเนี่ยโอ๊คว่าไม่น่าจะโอ๊คว่าน่าจะเป็นโค้ชเกาหลีก่อนนะครับที่พวกเขาจะดึงเข้ามาเพราะว่าน่าจะรู้มือกันอยู่ณตรงนี้นะครับ ส่วนผลงานถามว่าจะดีขึ้นไหมโอ๊คว่าต้องดีขึ้นแน่นอนคือด้วยระบบลีกของเกาหลีที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับพร้อม support นักกีฬาขึ้นมาอยู่แล้วโอ๊คว่าถ้าได้แท็กติกดีๆถ้าได้วิธีการเล่นดีๆยังไงเกาหลีก็พัฒนาขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าด้วยเงินเดือนที่สูงมากๆเพื่อนๆทำให้พวกเขาก็มีทรัพยากรนักกีฬาที่เยอะพอสมควรนะพอฐานเพดานระบบอาชีพมันแน่นนะครับนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันพร้อมที่จะส่งให้เกาหลีกลับมาได้อยู่แล้วนะในเวทีระดับโลกและเป็นหัวกะทิในระดับเอเชียนะครับซึ่งอันเนี้ยกลับมาได้อยู่แล้วแต่ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยยังไม่รู้แต่โอ๊คเชื่อว่าจะดีขึ้นแน่นอนนะครับอนาคตของเกาหลีนะเพียงแต่ว่าเลือกโค้ชที่เหมาะสมนะครับขอเป็นเกาหลีแล้วก็ต้องเก่งๆด้วยนะคือถ้าไม่เก่งเนี่ยก็แอบลำบากพอสมควรนะครับทีนี้ครับเราไปดูสื่อของเกาหลีกันสักนิดนึงครับที่พวกเขาก็วิเคราะห์นะครับว่าทำไมทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็วิเคราะห์ออกมาละเอียดพอสมควรเลยนะโดยเขาบอกว่าทีมชาติไทยของเรานะครับเป็นการเชื่อมรอยต่อผลัดใบได้ดีมากๆตั้งแต่ยุค7เซียนนะครับจนมาถึงยุค New Generation ใหม่นะครับทีมชาติไทยของเราสามารถคว้าแชมป์เอเชียได้ทั้ง2รุ่นเลยรวมกันเป็น3สมัยนะครับก็คือชุด7เซียนเนี่ยคว้าไป2แล้วก็ชุดนี้คว้าได้อีก1สมัยที่แข่งที่บ้านเรานะครับโดยพวกเขามองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย มีนักกีฬาที่ไปเล่นลีกต่างชาติเยอะมากๆครับจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักกีฬาของไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆโดยเขาลงลึกในรายละเอียดแบบเรียงคนเลยนะครับเขาไล่ไปที่เพียวกับบิ๋มก่อนนะครับเขาบอกว่า2คนนี้ไปเก็บประสบการณ์มาจากลีกตุรกีและแน่นอนประสบการณ์ในการเจอบล็อกสูงใหญ่ในการเจอที่ต้องเล่นกับทีมจากสายยุโรปเนี่ยมันช่วยบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆได้มากในการพัฒนาตัวเองและมิหนำซ้ำในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยเพียวกับบิ๋มก็ย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นแรงผลักดันให้กับนักกีฬาไทยมันเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องตรงนี้เมื่อถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วเนี่ยผู้เล่นเนี่ยเขาเล่นอยู่ในลีกตัวเองนะครับนั่นหมายความว่าประสบการณ์ในต่างแดนทีมชาติเกาหลีจะสู้ไทยไม่ได้นะครับแล้วเขาก็ยังพูดถึง middle block ของเราด้วยนะครับนั่นก็คือทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่เป็นตัวหลักให้กับ JT มาเวลัสในฤดูกาลที่แล้วและล่าสุดก็ย้ายไปฮิตาชิส่วนอีกคนนึงก็คือเตยนะครับที่ก็ยังอยู่กับ Toyota Auto Body เขาบอกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อทีมชาติไทยมากๆเพราะว่าทั้งสองคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวีลีกของญี่ปุ่นนะครับรวมถึงพิมพิชยากกรำครับเขาบอกว่าคนนี้ก็เป็นสมาชิกคนสำคัญของคุโรเบะเช่นกันรวมถึงครับตอนนี้นะครับโคโววีลีกก็ยังมีการดึงนักกีฬา3คนไปร่วมทีมนะครับนั่นก็คือพรพันธ์เกิดปาดวิภาวีสีทองแล้วก็โมเมธนชาสุขสดครับและเขาก็เลยบอกว่านี่แหละมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆและทีมชาติไทยนะครับก็สามารถสมานรอยต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องได้อย่างแนบเนียนมากๆซึ่งพวกเขานะครับก็ยังลงรายละเอียดอีกครับเขาบอกว่าในการที่วิภาวีกับตันผู้แล้วก็โมเมได้ไปร่วมทีมในลีกเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าลีกเกาหลีจะต้องลุกเป็นไฟแน่นอนซึ่งจากการวิเคราะห์ของเขานะครับเขาวิเคราะห์ผู้เล่นที่ไปเล่นเอเชียนเกมนะเขาบอกว่าเราเนี่ยมีผู้เล่น8คนเลยนะที่จะไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับจาก 12 คนซึ่งเขาก็มาเปรียบเทียบกันนะครับเขาก็เห็นชัดเจนเลยว่าเกาหลีเนี่ยก็อาจจะมีผู้เล่นที่เล่นอยู่แค่ในประเทศเรื่องประสบการณ์ก็สู้ทีมชาติไทยไม่ได้ครับเขามองขาดจริงๆนะสื่อเกาหลีซึ่งโอ๊คก็เห็นด้วยครับโอ๊ครู้สึกว่าคือเราไปเล่นอ่ะคือ feeling คือเราออกไปหาเงินต่างแดนโกยเงินเข้าประเทศเนี่ยคือไปถึงขั้นนั้นแล้วเราต้องบู๊เราต้องสู้เราต้อง fight ครับคือถ้าไม่ได้เป็นตัวจริงก็เหนื่อยครับนักกีฬาของไทยหลายคนเราจะเห็นว่าพอไปเล่นในลีกต่างประเทศทุกคนนะครับทุ่มเทอย่างหนักทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับเพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงเพื่อที่ทำผลงานได้ดีต่อยอดอนาคตตัวเองได้นะครับแต่ผิดกันครับในลีกเกาหลีอันนี้ชัดเจนเลยว่าพวกเขามีเงินเดือนที่สูงคือไม่จำเป็นต้องไปเล่นลีกอื่นอ่ะเล่นลีกในบ้านตัวเองก็รวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าตรงนี้มันเลยทำให้ passion อาจจะไม่เหมือนกับนักกีฬาไทยการตื่นตัวการพัฒนาตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เหมือนนักกีฬาไทยที่ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาหาเงินโกยเงินเข้าประเทศซึ่งเกาหลีเขาสบายอยู่แล้วเพื่อนๆแค่ขึ้นมาเล่นอยู่นี่ก็เป็นเศรษฐีแล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นว่าตรงนี้เป็นข้อแตกต่างที่เกาหลีกับทีมชาติไทยมีอยู่นะในขณะนี้นะครับแต่ถ้าจะให้มองถามว่าเกาหลีจะพัฒนาขึ้นได้ไหมโอ๊คเชื่อว่าพัฒนาขึ้นได้อย่างที่โอ๊คบอกไปด้วยระบบโครงสร้างที่ดีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีอุปกรณ์ที่ดียังไงเกาหลีก็ comeback กลับมาได้แน่นอนนะครับแต่ พวกเขาต้องไปให้ถูกลู่ถูกทางเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเวลาโอ๊กขึ้นไลฟ์เวลาโอ๊กลงคลิปเนี่ยก็จะได้สามารถแจ้งเตือนเพื่อนๆไปยังหน้าฟีดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ